การเจาะตรวจน้ำไขข้อ Arthrocentesis ในหัวข้อนี้จะพูดถึงข้อบ่งชี้ในการเจาะตรวจน้ำไขข้อ ข้อห้าม อุปกรณ์ที่ใช้และวิธีการทำหัตถการเจาะตรวจน้ำไขข้อ ข้อบ่งชี้ ใช้เพื่อในการวินิจฉัย acute monoarticular arthritis เพื่อวินิจฉัยภาวะ septic arthritis crystal induced arthritis หรือภาวะ hemarthrosis หรือในผู้ป่วยที่มีภาวะ oligoarthritis หรือ polyarthritis แต่ว่ามีข้อใดข้อหนึ่งมีการอักเสบมากกว่าข้ออื่นอย่างชัดเจน ใช้เพื่อการรักษา เพื่อการเจาะระบายน้ำไขข้อ หรือว่าการฉีดยาเข้าข้อ หรือใช้ในการตรวจติดตามในผู้ป่วยที่มีภาวะ septic arthritis เพื่อดูการตอบสนองต่อการรักษา ข้อห้าม ผู้ป่วยที่มีภาวะ superficial soft tissue infection ควรจะหลีกเลี่ยงการเจาะข้อ ยกเว้นในรายที่สงสัยว่ามี septic arthritis ในข้อนั้นๆ ข้ออื่นๆที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือภาวะ septicemia หรือผู้ป่วยที่มี bleeding tendency ผู้ป่วยที่มี bleeding tendency อาจจะพิจารณาแก้ไขภาวะ coagulopathy หรือว่า thrombocytopenia ก่อนจะทำการเจาะข้อโดยพิจารณาเป็นรายๆไป อุปกรณ์ที่ใช้แบ่งเป็น2อย่างหลักๆ อุปกรณ์สำหรับการเจาะตรวจน้ำไขข้อ และอุปกรณ์สำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจ อุปกรณ์สำหรับการเจาะตรวจน้ำไขข้อ ให้เตรียม antiseptic โดยทั่วไปใช้โพวิโดนไอโอดีนหรือใช้คลอเฮกซิดีนก็ได้ syringe ใช้ขนาด 20 ซีซี หัวเข็มโดยทั่วไปใช้หัวเข็มขนาด 21 ทุกข้อ ยกเว้นข้อที่มีขนาดใหญ่ เช่นข้อเข่าหรือว่าข้อไหล่ ให้ใช้เข็มเบอร์ 18 สำหรับ interphalangeal joint ใช้เข็มเบอร์ 24 หรือเบอร์ 27 ชุดทำแผลและถุงมือฆ่าเชื้อ อุปกรณ์สำหรับการเก็บสิ่งส่งตรวจ โดยทั่วไปในข้อที่มีการอักเสบ น้ำเจาะข้อที่เจาะมาได้อาจจะมีการแข็งตัวก่อนที่เราจะไปทำการตรวจ ดังนั้นจึงควรจะต้องเตรียม anticoagulant ในที่นี้ใช้เป็นเฮปารินซัลเฟต ใช้ 1 microdrop ต่อน้ำเจาะข้อ 1 ซีซี ใส่ในขวด แล้วก็พร้อมกับผสมเข้าไปในน้ำเจาะข้อ ทันทีหลังจากที่เจาะตรวจน้ำไขข้อ ในผู้ป่วยที่สงสัยภาวะติดเชื้อให้เก็บ specimen สำหรับส่งตรวจ ในกรณีที่สงสัยการติดเชื้อ Neisseria gonorrhoeae เนื่องจากเชื้อไม่ทนต่อสภาวะแวดล้อมที่มีออกซิเจนสูง จึงควรจะเตรียม candle jar ให้เรียบร้อยและเตรียม chocolate agar ก่อนที่จะทำการเจาะตรวจน้ำไขข้อ อุปกรณ์อื่นๆที่อาจจะเตรียมด้วยในผู้ป่วยที่ต้องการการ ระงับปวดเฉพาะที่ให้เตรียมอุปกรณ์ฉีดยาชา ส่วนการใช้ผ้ายืดพันก็อาจจะเลือกใช้ในผู้ป่วยบางราย ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นคือภาวะติดเชื้อ ภาวะเลือดออก และภาวะการกระทบกระเทือนต่อ articular structure ดังนั้นก่อนจะทำการเจาะข้อจึงควรทบทวนกายวิภาคของข้อเข่า การจัดท่าผู้ป่วยและการเจาะข้อ การเจาะข้อเข่า จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงายอยู่ในท่าเข่าเหยียดตรงมากที่สุด ปลายเท้าชี้ไปทางเพดาน ในกรณีเหยียดเข่าได้ไม่สุดให้ใช้ผ้าหรือหมอนหนุนใต้หัวเข่า ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบายและผ่อนคลาย เข่างอประมาณ 15-20 องศา ทำเครื่องหมายแสดงขอบของกระดูกสะบ้าหัวเข่าและจุดกึ่งกลางของกระดูกสะบ้าหัวเข่า ตำแหน่งที่เหมาะสมในการเจาะเข่าอยู่บริเวณตำแหน่ง 1 เซนติเมตรจากขอบด้านในหรือขอบด้านนอกของเข่า ด้าน upper pole ของกระดูกสะบ้า ถือหลอดฉีดยาด้วยมือทั้งสองข้าง โดยเมื่อเจาะข้อเจาะเข้าไปให้แนวเข็มขนานกับผิวหน้าของกระดูกสะบ้าหัวเข่า ปลายเข็มชี้ไปทาง intercondylar notch โดยทั่วไปจะใส่เข็มเข้าไปได้จนเกือบสุดความยาวของเข็ม เมื่อได้น้ำให้ดูดออกให้ได้มากที่สุด ดังภาพ การเจาะข้อมือ จัดให้ผู้ป่วยนอนบนเตียงอยู่ในท่าที่สบาย อาจใช้ผ้าม้วนบางๆ หนุนข้อมือให้อยู่ในท่า dorsiflexion เล็กน้อย แสดงตำแหน่งของกระดูก distal ulna และกระดูก distal end radius ลากเส้นสมมุติระหว่าง 2 จุด หาตำแหน่งกึ่งกลาง ตำแหน่งของ radiocarpal joint จะอยู่ที่ตำแหน่งประมาณ 0.5 เซนติเมตร distal จากจุดกึ่งกลางของเส้นสมมุติ ตำแหน่งที่เจาะควรเจาะตำแหน่งที่ใกล้กับ radiocarpal joint ถัดจาก end ของ extensor group ของข้อมือ ด้าน radial side อาจจะขยับข้อมือเพื่อให้สามารถ identify ตำแหน่งได้ชัดเจนมากขึ้น หรืออาจจะจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย มือวางบนลำตัว โดยข้อมือข้างที่จะทำการเจาะข้อวางบนลำตัว ศอกอยู่ในท่างอเป็นมุมฉาก ฝ่ามือหันเข้าหาลำตัว การเจาะข้อมือ แทงเข็มในแนวตั้งฉากกับผิวหนังเข้าไปประมาณ 2-4 เซนติเมตร โดยจับกระบอกฉีดยาให้นิ่งด้วยมือซ้าย และออกแรงดึง plunger พยายามดูดน้ำไขข้อออกให้ได้มากที่สุด การเจาะข้อศอก ให้ผู้ป่วยนอนราบบนเตียง หรือนั่งพิงกับพนัก ต้นแขนชิดลำตัว ข้อศอกงอทำมุมฉาก ฝ่ามือวางบนลำตัว ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบาย แสดงตำแหน่งของ lateral epicondyle proximal ulna และ olecranon process คลำตำแหน่งของข้อ ด้านหน้า อยู่บริเวณตรงมุมข้อศอกด้านใน ติดกับ lateral epicondyle เวลาเจาะข้อให้จับกระบอกฉีดยาเหมือนจับปากกา แทงเข็มตั้งฉากกับผิวหนังเข้าไปจนประมาณสุดเข็ม โดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับกระบอกฉีดยาให้อยู่นิ่ง ออกแรงดึง plunger ด้วยมือข้างที่ถนัด และดูดน้ำไขข้อออกให้ได้มากที่สุด การเจาะข้อไหล่ ให้ผู้ป่วยนอนหงายหรือนั่งหลังพิงกับพนัก อยู่ในท่าที่สบาย คลำกระดูกไหปลาร้าของผู้ป่วย หาจุดที่โค้งที่สุด ซึ่งอยู่ที่ตำแหน่ง lateral one third ของ clavicle ต่ำลงมาประมาณ 2 เซนจะคลำได้ปุ่มนูน คือปุ่มกระดูก coracoid ต่อจากนั้นให้คลำไล่มาตามแนวของ clavicle และแสดงตำแหน่งของ greater tubercle ของ humerus และ lesser tubercle ของ humerus ตำแหน่งของข้อ glenohumeral joint จะอยู่กึ่งกลางระหว่างปุ่มกระดูก coracoid และ lesser tubercle ของ humerus จับกระบอกฉีดยาเหมือนถือปากกา และแทงเข็มตามตำแหน่งของข้อไหล่ด้านหน้าให้ปลายเข็มชี้ไปทางตำแหน่งของข้อไหล่ด้านหลัง ในท่านอนหงายจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบาย ข้อศอกวางตั้งฉากและแขนวางพาดบนลำตัว การเจาะข้อเท้า ให้ผู้ป่วยนอนหงายขาสองข้างเหยียดตรง แสดงตำแหน่งของปุ่มกระดูก medial malleolus และเส้นเอ็น extensor hallucis longus หาจุดกึ่งกลางระหว่างจุดอ้างอิง2จุด คลำตำแหน่งของข้อเท้าซึ่งจะอยู่ถัดมาประมาณครึ่งเซนติเมตรไปทางปลายเท้า อาจจะทำการขยับข้อเพื่อ identify joint line ได้ชัดเจนขึ้น เวลาแทงเข็มให้ถือกระบอกฉีดยาเหมือนถือปากกาด้วยมือข้างที่ถนัด ปลายเข็มชี้ไปทางส้นเท้าด้านนอกของผู้ป่วย ขั้นตอนการเจาะตรวจน้ำไขข้อ ให้แจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่าจะเริ่มทำการเจาะข้อ และขอคำยินยอมจากผู้ป่วยเป็นลายลักษณ์อักษร ทำเครื่องหมายแสดงตำแหน่งที่จะทำการเจาะข้อ ให้จัดท่าผู้ป่วยในท่าที่เหมาะสม และให้ผู้ช่วยจับผู้ป่วยให้อยู่ในท่านั้นตลอดการทำหัตถการ เปิดชุดทำแผล ทำความสะอาดผิวหนังด้วย sterile technique ในผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องได้รับการฉีดยาชา ให้ถามผู้ป่วยก่อนว่ามีการแพ้ยาชาหรือไม่ การฉีดยาชาให้ฉีดเข้าบริเวณผิวหนังและใต้ต่อชั้นผิวหนัง รอให้ยาชาออกฤทธิ์ เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะข้อ เมื่อทำการเจาะข้อแล้ว ให้พยายามดูดน้ำในข้อออกให้ได้มากที่สุด ใช้ double syringe technique เมื่อจำเป็น หลีกเลี่ยงการให้เข็มขยับ ขณะทำการเปลี่ยนกระบอกฉีดยา หลีกเลี่ยงการสัมผัสตรงบริเวณข้อต่อระหว่างเข็มและกระบอกฉีดยาเพื่อเลี่ยงการปนเปื้อนของเชื้อ เมื่อทำการดูดน้ำออกจนหมดแล้วให้เอาเข็มออก ทำความสะอาดผิวหนังและปิดแผล อาจใช้ผ้ายืด elastic bandage พันทับผ้าปิดแผลชั่วคราวเพื่อช่วยลดอาการบวมและอาการขัดในข้อ ข้อสังเกต ขณะที่แทงเข็มจะรู้สึกฝืดเล็กน้อยเมื่อแทงเข็มผ่านโครงสร้างต่างๆ ถ้าตำแหน่งถูกต้องผู้ป่วยจะมีอาการปวดเฉพาะเมื่อเข็มผ่านชั้นผิวหนัง ถ้าทำการเจาะข้อแล้วติด แสดงว่าไม่เข้าในข้อ ถ้าทำการเจาะข้อแล้วผู้ป่วยมีอาการปวดรุนแรง แสดงว่าปลายเข็มโดนโครงสร้างข้างเคียง เช่น กระดูก กระดูกผิวข้อ เส้นเอ็น ในทั้งสองกรณีให้ถอยเข็มออกมาอย่างช้าๆในทิศทางเดิมด้วยความระมัดระวัง การเปลี่ยนทิศทางของเข็มเจาะจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นต้องถอยออกมาในทิศทางเดิม การเจาะข้อจะใช้ non-touch technique หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้และตำแหน่งรอยต่อระหว่างเข็มฉีดยาและกระบอกฉีดยาเพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนของเชื้อในกรณีที่มีน้ำในข้อเข่าจำนวนมาก การกดไล่บริเวณกระดูกสะบ้า เพื่อช่วยไล่น้ำออกจากบริเวณ suprapatellar bursa จะทำให้ดูดน้ำในข้อเข่าได้หมดไวขึ้น